มาครับวันนี้เราจะพาไปชมการทำเหล็กแทงปลาไหลหรือว่าแหลมแทงเอี่ยนนะครับ ขนาด100เซนนะครับผมยาวๆสวยๆอย่างนี้เลยถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับสแตนเลสขนาด1นิ้วนะครับผม มาตัดขึ้นรูปให้ได้12เซนติเมตรนะครับ ตัดแล้วก็เจียขอบ ลบคมออกเลยนะครับผม เดี๋ยวมันบาดนิ้วเอา เนี่ย12เซนติเมตร จากนั้นก็นำเหล็กเพลานะครับ เป็นสแตนเลสนะครับผม ขนาด 2.5 หุ่นนะครับผมตัดมาเมตรหนึ่งแล้วก็เจียลบคมเหมือนเดิมครับ เนี่ยพอเจียแล้วใช่ไหม นำท่อเหล็กสแตนเลสของเราเนี่ยมา mark เพื่อที่จะเจาะกึ่งกลางนะครับ mark เลย พอ mark เสร็จแล้วนะครับ เอารอยบากตรงกลางไปเฉือนนิดหน่อยครับเพื่อที่จะให้มันเจาะเข้าได้ง่ายจะไม่ลื่นนะครับผม พอเฉือนออกแล้วก็ mark ด้วย marker เราเลยครับ เห็นไหมครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็เตรียมสว่านเลยครับผม เจาะลงไปเลย ดอกสว่านผมใช้อยู่ 2.5 หุนพอดีครับผม พอเจาะเสร็จแล้วก็มา วัดดูรูว่ามันพอดีกับ เพลาสแตนเลสเราไหมครับ โอเคพอวัดเสร็จแล้วแล้วก็ นำปากกามาหนีบชิ้นงานไว้นะครับ แล้วก็ เสียบเพลาสแตนเลสลงไปในรู เปิดตู้เชื่อม ต่อกาวต่ออะไรเรียบร้อยครับทำการเชื่อมเลยครับผม อันดับแรกเชื่อมไว้ก่อนข้างหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะดัดให้มันตรงซะก่อนค่อยเชื่อมเต็มนะครับ วิธีการดัดก็ ตอกเล็งๆให้มันตรงสักนิดนึง เพื่อจะความสวยงามนะครับ พอดัดเสร็จแล้วก็เชื่อมครั้งต่อไปครั้งที่สอง คนละฝั่งนะครับผมล็อกเลย พอมันตรงแล้วก็เชื่อมล็อก โอเคเชื่อมล็อกเสร็จแล้วก็ดัดอีกนิดนึงครับเผื่อมันเอียงเผื่อมันอะไรโดนความร้อนเหล็กมันเอียงได้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็เชื่อมเต็มเลยครับผมเชื่อมเต็มแล้วก็เคาะสะเก็ดออกครับ เคาะออกให้หมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เผาปลายนะครับผม เผาให้ร้อนแดงเลยนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ตีให้แบนนะครับ เนี่ยวิธีการเผาผมก็ใช้วิธีเอาแก๊สนะครับลน จนเหล็กเนี่ยแดงไปหมดแหละ ต้องแดงนะครับผม ถ้าไม่แดงนี่ตีไม่ยุบเลยนะ ครับลนไปครับลนไป หลังจากนั้นแล้วก็เอาขึ้นเขียงเหล็ก ตีครับผม ตีให้แบนเลยนะครับผม พอมันหายร้อนแล้วก็เราก็ค่อยเผาใหม่ก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องเผาครั้งเดียว ตีให้แบนอย่างนี้เลยนะครับ ตีให้ได้รูปทรงอย่างนี้เลยนะครับ ให้แบนๆไปเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็ขึ้นแท่นเจียเหมือนเดิมครับ โดยใบเจียผมจะใช้ใบตัด4 นิ้วนะครับผม ใบตัดสแตนเลสนะ ไม่ใช่หินเจียนะ เป็นใบตัดนะครับ เจียให้แบนเลยครับ เจียให้ขึ้นรูปให้สวยงามครับ ไม่ต้องให้บางมากนะครับผม เอาพอที่จะ รู้สึกว่ามันเจียแล้วมันแหลมมันได้ส่วนได้คมครับ หลังจากนั้นก็เอา marker mark ไว้นะครับผมเพื่อจะผ่ากลาง มาดูวิธีทำเลยครับ ผ่ากลางขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้ความชำนาญนะครับผม ต้องเอาให้กลางตรงเท่านั้นนะครับ ถ้ามัน เอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่คืองานจะออกมาไม่สวยเลยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เจียให้ได้ระดับความยาวความลึกประมาณ 5-6 เซนนะครับ 5-6 เซนนี้พอดีกับ การแทงปลาไหลเลยนะครับผม ไม่ยาวไปแล้วก็ไม่สั้นไปนะ โอเค เจียเสร็จแล้วก็ ทำการ ง้างครับ ง้างปลายแหลม แบ่งให้เป็น2ซีกครับผม โดยใช้การเอา สกัด แล้วก็ตอกลงไปนะครับ ให้ปลายมันถ่างออกห่างกันอย่างนี้นะครับ <coughs> โอเค พอได้ปลายอย่างนี้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ เจียอีกนะครับผม ขั้นตอนนี้เราจะใช้หินเจียแบบหนานะครับผม เจียออกไปเลยครับเฉือนให้มัน ให้ได้รูปทรงประมาณหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปทำใน หินเจียบางอีกครั้งหนึ่งเพื่อแต่งสวยนะครับ โอเคเจียไปเลยครับ ขั้นตอนนี้ต้อง ระวังด้วยนะครับผม ใส่แมสแล้วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ โอเคพอเจียเสร็จแล้วมันก็จะได้รูปทรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปขึ้นแท่นเหมือนเดิมเลยครับ ใบเจียบางนะครับ เจียให้เป็นขึ้นรูปทรงสวยๆเลยครั้งนี้ ค่อยๆทำนะครับผมไม่ต้องรีบ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ฝีมือและประสบการณ์นิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันต้องทำเหลี่ยมทำทรงมันนะครับ โอเค เจียเสร็จแล้วแล้วก็ เหมือนเดิมครับ ก็คือการเข้ารูปเข้าทรงปลายแหลมนั่นเองครับผม โดยผมใช้แก๊สเป่าเหมือนเดิมนะครับ เป่าให้ร้อนนะครับ เป่าตรงโคนมันนะครับโคนแหลมนะครับผม แล้วค่อยดัด ให้มันถ่างออกเยอะๆ ขั้นตอนนี้ต้องระวังเลยนะครับผม อย่าให้มือ หลุดไปพลาดไปโดนปลายแหลมนะครับ ผมบอกเลยว่าเสียวไส้ <laughs> โอเคครับ พอขึ้นรูปทรงนี้แล้ว แล้วก็ เข้ากับบล็อก เหล็กที่เตรียมไว้แล้วก็ตอกให้มันเป็นรูปทรงครับ ตอกไปเลยครับ เอาให้สวยเลยนะครับผม ให้สองฝั่งเท่ากันเลย จะได้ไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง งอมากงอน้อยครับ เอาให้เท่ากันไปเลย เนี่ยครับ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ก็คือการ ขัดครับผม ขัดแต่ง โดยผมจะใช้ใบขัดนะครับผม ไม่ใช้หินเจียเหมือนเดิมนะ ใช้ใบขัดกระดาษทรายนะครับ ขัดแต่งในส่วนที่มัน เป็นสีดำหรือว่าเป็น สีดำที่มันปกคลุม เหลี่ยมของเหล็กของแหลมแทงเราไว้ครับ ขัดออกให้หมดเลย ให้มันใสๆเงาๆไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ใครจะทำใครจะขัดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หมายถึงขัดพวกไข่ปลาวาฬนะครับ ขัดให้เงาเลื่อมไปเลยก็ได้นะ แต่ตอนนี้ขั้นตอนนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะ ผมลัดขั้นตอนให้เลย ขัดปลายแล้วก็ขัดด้ามจับมันนะครับผม ทำความสะอาด เกลี่ยแต่งไปเรื่อยครับ เอาให้สะอาด เอาให้ใสไปเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้ว แหลมแทงปลาไหล โอเคครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องหมานๆอีสานพาม่วนด้วยนะครับผม เผื่อมีคลิปอะไรดีๆ แนะนำมาให้ผม ผมจะทำให้ดูเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ